โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนการโคลนเกม pes หรือว่า eFootball ของเรานั่นเองนะครับ ก็วิธีง่ายนะครับให้คุณทำการไปโหลดแอปแอปพวกนี้มาก่อนนะครับ เป็นแอปจัดการไฟล์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแอปโคลนนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันตัวนี้นะครับ ก็ไปโหลดมานะครับ อ่ะตัวนี้นะ เดี๋ยวลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ก็ไปโหลดมาแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้วก็เข้ามาในแอปนะครับ ก็กดไปเรื่อยเลยครับ มันเป็นภาษาไทยนะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับ กดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการมาที่เอ่อ efootball นะครับ ตัวนี้กดเข้าไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นการสอนนะโหลดครั้งแรกนะกดไปนะครับเนี่ยไปที่ efootball นะครับ แล้วก็ไปที่รูปไอ้ตัวนี้สีฟ้าตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะก็กดไปแล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็มาแล้วนะครับโอเค พอเสร็จแล้วก็การกดติดตั้งแอปไปเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งปกติเลยนะ ติดตั้งไป โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเข้าไปในเกมเลยนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่มันจะเป็นมันจะมีรูปสีฟ้าอยู่นะ โอเค กดเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปเลยนะ มันจะขึ้นเป็นรูปดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะเล่นยังเล่นไม่ได้นะ กดอนุญาตไปก่อนนะครับเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้มานะครับ ขอให้คุณทำการออกเกมไปก่อน แล้วเข้าไปที่แอปจัดการไฟล์นะครับ กดเข้าไป ใช้ตัวอะไรก็ได้นะ เอาที่ถนัดเอาที่ใช้เป็น มาที่ Android นะครับ แล้วก็มาที่ โอ บี นะ ถ้าขึ้นนี้กดโอเคไปแล้วกดอนุญาตนะครับ อ่า ก็เนี่ยมันจะขึ้นมาสองอันนะครับ อันหนึ่งมันจะเป็นเอ่อ pes อันปกตินะต่อไปไอ้อันหนึ่งมันจะเป็นการโคลนนะครับนะไหมให้ทำการคัดลอกอันปกติมานะครับ กดคัดลอกไปแล้วก็มาวางอีกอันหนึ่งนะครับ มันจะมีสองอันนะ หาเอานะว่าอันไหนมีไฟล์ อีกอันหนึ่งมันจะไม่มีไฟล์นะ ก็คัดลอกมาวางนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ โอเคพอเสร็จแล้วก็ทำการมาที่มาดูชื่อนะครับ ชื่อมันจะไม่เหมือนกันนะ เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อให้มันเหมือนกันกับโฟลเดอร์นี้ด้วยนะครับ สมมติโฟลเดอร์นี้เป็นตัว N นะแต่อันนี้เป็นตัว M ก็ทำการเปลี่ยนให้เหมือนกันกับตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เป็นตัว N ข้างหลังนะลบออกหนึ่งตัวนะ อ่า ลบไป แล้วก็ใส่ตัว N หนึ่งตัวนะให้มันเหมือนกันกับโฟลเดอร์ที่เราไปวางเมื่อกี้นะครับ เป็นทั้งสองอันเลยนะ โอเค เปลี่ยนไปแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองเข้าเกมดูนะครับ รีเกม รีเกมแล้วก็ลองเข้าเกมดูนะครับ เห็นไหม กดเข้าไปเลยนะฮะเนี่ยก็เล่นได้ปกติเลยนะอ่าก็เล่นได้ปกตินะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้แล้วก็มาสอนง่ายๆกันนะครับ ก็ไปละ สวัสดีครับ